เอ่อผม มองว่าป้ายตัวสามอ่าตัวเจ็ดสองห้าตัวเนี้ย มันไม่ค่อยเหมือนตัวที่เราคุ้นๆกันในในช็อปนะลองดูสิครับมันมองเห็นแสงไหม มองไม่เห็นอะไร สวัสดีครับเพื่อนๆ New Balance นะครับผมหนึ่งนะครับจาก เอ็น บี Lover นะครับ New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับก็เป็นเพจ ที่ พูดคุยเกี่ยวกับรองเท้า New Balance นะครับ จากผู้ใช้งานนะครับแล้วก็จากช่อง YouTube วันนี้ผม มีรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับมาพูดคุย มาเล่าให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับมันออกมานานสักพักแล้วแหละนะครับน่าจะสักประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่ากระแส ก็ไม่ได้ถือว่า หวือหวานะครับ เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ที่ออกมานะครับมา preview ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะเอาไปลองใส่อย่างเป็นทางการ วันนี้ถ้าภาพสั่นต้องขออภัยนะครับวันนี้ใช้มือ จับ เครื่องโทรศัพท์ถ่ายกันเลยนะครับได้มาเมื่อวานก็ถ่ายเลยวันนี้ออกมาข้างนอกสถานที่นะครับ ลืมเอาขาตั้งมาแต่ไม่เป็นไร ก็ ถือว่าเรียวๆกันไปอ่ะมาดูที่กล่องก่อนนะครับ ตัวนี้คือ New Balance รุ่น เจ็ดสองห้า นะครับมานี้กล่องออกจาก ช็อป New Balance นะครับอย่างถูกต้องนะครับนี่อย่างถูกต้องก็ เป็นไซส์สิบเอ็ดนะครับทำไมถึงเลือกไซส์นี้ ข้อแรก มันไม่มีไซส์สิบข้อที่สองลองแล้วนะครับว่าไซส์สิบ อีกสีหนึ่งนี่ ใส่ไม่ไม่พอดีครับไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังต่อในตอน preview นะครับก็เป็น สิบเอ็ด ดี นะครับอันนี้ป้ายสังเกตเนาะให้สังเกตกัน ชัดๆไปเลยนะครับ เอ่อผม มองว่าป้ายตัวสามอ่าตัวเจ็ดสองห้าตัวเนี้ย มันไม่ค่อยเหมือนตัวที่เราคุ้นๆกันในในช็อปนะนะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ ทำไมมันมัวๆเดี๋ยวนะ อ่ะ ราคาป้ายอยู่ที่ สามพันสองร้อย เก้าสิบ บาท ราคาเท่ากับห้าสามศูนย์เลยนะ แต่มันจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับอ่าโอเค นี่กล่องนะครับ จาก New Balance Shop Central Westgate เนาะเป็นกล่องปกติไม่มีอะไรพิเศษนะ สีนี้เลยนะอ่าอ๋อถ้าจะสังเกตอาจจะต้องมาคอยดูนะครับเดี๋ยวนี้ กล่องเขา ตัวที่ ของทำปลอมนี่ทำเลียนแบบกันเหมือนเหมือน ตัวนี้จะเขียนว่า recycle recyclable นะครับ อ่า อยู่ตรงกลางกล่องด้านหลังนะครับ This packaging is made from one hundred percent recycled materials นะครับ นี่นะครับ กล่องของรุ่นนี้นะ ถ้ามากับกล่องต้องดูนะครับ นี่ เอ็น บี แอล หนึ่งเจ็ด มีภาษาจีนอยู่นิดหน่อยครับ เพราะอะไร เพราะอันกล่องนี้ Made in China อ่ะ มาดูกัน ในกล่องมีอะไร มีกระดาษบางๆ ตามสไตล์ New Balance นะครับ พิมพ์ด้วย New Balance ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆๆๆๆอยู่นะ ถ้ามากับกล่องก็จะมีรองเท้า แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ที่เหลือมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่คือสไตล์ของ New Balance เขาแหละนะครับ อ่ะ วางไป มาดูกัน เจ็ดสองห้า นะครับ เจ็ดสองห้า เล็งอยู่นานเลย ตอนเลือกนี่คือจะเอาดำหรือจะเอาเทาดี อืม ดำก็ดูดีนะ ดำนี่คือสีเหมือน เก้าเก้าศูนย์ หลายๆตัวเลยครับ มองไปสีดำเนี่ยเหมือนจะเป็น วี สาม วี สี่ เลยนะ คล้ายมากๆ แต่คิดละถ้า New Balance เอาสีเทาดีกว่านะครับ คู่นี้เป็น New Balance เจ็ดสองห้า ไซส์ สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ ป้ายประมาณนี้ เนื้อเนี่ย ตัวข้างในเนี่ย ตัวลิ้นเนี่ย ผ้าด้านในเป็นนิ่มมากนะครับ ผมให้พอๆกับตัว เก้าเก้าหก ตัวเกือบๆนิ่มเท่าๆ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะ นิ่มมาก ตัวนี้ด้วย เนี่ย ผ้าด้านในบุนิ่มมาก ยังไม่ได้ลองใส่เลย เอ้ย ยังไม่ได้ลองแบบเต็มๆนะครับ แค่ลองใส่เดินในช็อป เพื่อเลือกไซส์เนาะ คู่นี้เป็นไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ ยี่สิบเก้า เซน ทำไมผมถึงเลือกคู่นี้ ทั้งๆที่ผม ถ้า New Balance คู่ปกติ ไซส์ปกติที่ผมใส่อย่าง ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย จะเป็น สี่สี่ หรือ สิบ ยู เอส นะครับ คู่นี้ได้ลองดูแล้ว เนื่องจากว่าช่วงหน้าเท้าเนี่ย บีบค่อนข้างมากนะครับ คือถ้าดูจากลักษณะทรงรองเท้าเนี่ยค่อนข้างเรียวนะ ค่อนข้างเรียว แล้วก็ประกอบกับด้านข้างของเขาเนี่ยนะครับ มันเป็นหนังขึ้นมาถึง ถึงในส่วนเกือบตรงด้านบนของ ของเท้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ความยืดหยุ่นมันน้อย มันจะไม่เหมือน สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ที่ด้านข้างตรงนี้จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะยืดได้มากกว่าเนาะ อ่ะ มาดูกัน ไปทีละส่วน มองจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ป้ายนี่เป็นลักษณะ เจ็ดสองห้า New Balance แล้วก็ตัว N เป็น ผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าผ้า ผ้าไนล่อนอะเหมือนผ้ากีฬา ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์เรียบนะครับ ช่วงนี้เชือกธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ส่วนตัวลิ้นเป็นผ้าตะข่าย นะครับ ค่อนข้างนิ่ม แต่ไม่ถึงกับมากนะครับ มีความแข็งนิดๆนะครับ ด้านในดูไปแล้วเป็นป้ายนี้นะ ผลิต เดือนหกปีสองพันยี่สิบสองนะครับ เพิ่งผลิตเลย Made in China นะครับ ถอดมาดูกัน ต้องขออภัยนะครับ อยากจะรีบรีวิว เพราะถ้าค้างก็จะค้างยาวเลย ข้างในอินโซ เป็นยังไง เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบเรียบๆตามสไตล์ New Balance ค่อนข้างหนานะ ตอนลองก็นิ่มนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองใส่เดินแบบเต็มๆวันนะครับ แต่ว่าผมว่านี่คือหนากว่า ตัวปกติพอสมควรเลยนะครับ ตัว หลายๆรุ่นเลยนะครับ อ่ะ ตรงส้นเท้านะครับ พิมพ์คำว่า New Balance นะครับ Running นะฮะ เอาออกไปเลย ตรงนี้ มาด้านข้าง ด้านในเท้านะครับ ด้านนี้เป็นหนังกลับยาวนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุสังเคราะห์ แล้วก็มีสะท้อนแสงด้านใน เป็นเรียบๆ เป็นเหมือนหนังสังเคราะห์ นะครับ หนังเทียมอ่ะนะครับ ด้าน ข้างยาวมาก็จะเป็น เป็นผ้าตาข่าย เย็บเป็นลายนะครับ ข้างในบุฟองน้ำ ข้างในบุฟองน้ำ เดี๋ยวส่องดูสิ มันมองเห็นแสงไหม มองไม่เห็นอะไรเลย นะครับ ทึบมาก ทึบมาก นะครับ การตัดเย็บเป็นอย่างไร นะก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ ก็ ค่อนข้าง มาตรฐานนะ มาตรฐานฝั่งเอเชียไม่ถึงกับว่าเรียบร้อยมากนะครับ แต่ว่านิ่ม ข้างในนี้นิ่มมาก ยาวมา ยาวมาด้านหลังนะครับ อ้าวลืม ด้านข้างก็เป็น ตัว N โลโก้ N อันนี้สะท้อนแสง นะครับ สะท้อนแสงเนาะ มาด้านหลังความเท่ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า New Balance นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ค่อนขึ้นไปด้านบนนิดหน่อย มาด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอก ตรงนี้เป็นหนังกลับนะครับ แล้วก็ด้านในเป็นหนังสังเคราะห์เรียบปั๊มคำว่าเจ็ดสองห้านะครับ ตัวเลขเจ็ดสองห้า นะ ตรงก็ยาวมา ส่วนนี้ก็เป็น หนังกลับ นะครับ คุณภาพประมาณไหนก็มาตรฐานนะครับ มาตรฐานนี่คือมาตรฐานในราคา สามพัน นะ สามพันสองร้อย นะครับ คือจะนุ่มกว่าตัวหนังกลับ ห้า ห้าเจ็ดสี่ ที่ ตัว สองพันเก้า อยู่นิดนึงนะ นะครับ ไม่ได้ต่างกันมากมาย แต่ชัดเจนว่านุ่มน้อยกว่าตัว สี่พัน กว่านะครับ ก็ตามเรทราคาของ New Balance เขานะครับ ด้านหน้า ยาวมานะครับ ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ นะครับ หนังเทียมนี่แหละ แล้วก็ มีวัสดุสะท้อนแสงเคลือบนะครับ มาถึงด้านหน้า ก็จะเป็นหนังกลับทั้งหมด ด้านบน นะครับ ที่ส่องดูตะกี้เนี่ย มันไม่ทะลุ คือมันทึบ ทึบแสงเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าถ้าใส่ทั้งวันจะร้อนไหม เดี๋ยวต้องลองดูอีกที นะครับ อันนี้เป็นผ้าตะข่ายที่บุด้วยฟองน้ำนะครับ นิ่มเลย คือตัว upper นี่คือนิ่ม นิ่มแน่ๆ ตัว upper นี่นิ่มแน่ๆ เพียงแต่ว่าการระบายอากาศจะเป็นอย่างไร อันนั้นต้องไปลองอีกทีนะครับ ยังไม่ได้ลองใส่กันแบบเต็มๆวันเนาะ มาดูที่พื้น พื้นนี่มันคล้ายๆ ห้าสามศูนย์ เลยนะ คล้ายๆหลายๆรุ่นเลยครับ ยางนิ่ม นะครับ ยางนิ่ม แล้วก็ร่องค่อนข้างลึกเลยนะ ร่องลึก พื้นฐานน่าจะ ใส่วิ่งได้เลยนะเนี่ย นี่มันพื้นฐานรองเท้าวิ่งเลยนะครับ มี ตัวล็อกตรง ส้นช่วงส้นเท้าไม่ให้ข้อเท้าพลิกด้วยนะครับ พื้น ในสเปคเขียนว่าเป็น midsole เป็น C-cap นะครับ แล้วก็มีตัว absorb เข้ามาที่ช่วงส้นเท้าด้านใน นะครับ ตรงเนี้ยโฟมช่วงเนี้ยนิ่ม นิ่มกว่าช่วงนี้ เดา เดาได้ว่าตรงเนี้ยจะเป็น จะเป็น absorb นะครับ ช่วงรับส้น ตรงนี้จะเป็น C-cap นี่คือ preview คร่าวๆนะครับของ New Balance เจ็ดสองห้า สีเทา เดี๋ยวต้องไปลองดูว่า เวลาใส่จริงแล้วเขาจะโอเคมากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.